แล้วแม่ หนูสาไม่พูด แม่พูดเขาก็รู้หมดเลยอะ อะไรนะจ๊ะ กลับมาหาไรอัน อ๋อดีแล้วล่ะกลับมาอยู่ด้วยกันนี่แหละนะอย่าไปไหนไกลเลย เดี๋ยวจะคิดถึงกัน นั่งข้างหน้าซะด้วย เสียงแว่วๆมาเสียงเหมือนญาติเราเอง ใครให้เธอใส่เสื้อสีชมพูอะ ฮะรู้ไหมว่ามันเด่นมากเด่นเสื้อเนี่ยเด่นมาก ฮะ วันนี้วันจันทร์แต่ป้าหนูเขาใส่สีชมพูมา นี่ถ้าใครจะ เรื่องบ้านเรื่องรถนี่ไปหาป้าหนูได้นะ มีคนค้ำ น่าจะเป็นผิวเขาอะ ขำขำขำเจ้าให้บูลลี่ป้าหนูบอกว่าเจ้าให้บูลลี่ตัวเองชอบให้หลานว่าฮะ อะไรนะครับ จ้าแต่หนูไม่ค่อยคิดถึงคุณป้าสักเท่าไหร่ นะฮะเวลาเจอกันแล้วปวดหัว นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปกันต่อดีกว่านะครับพักเรื่องครอบครัวไว้ก่อน นะ